เต็มหน้าเลย
ดีจ้า
ดีจ้า
ดีจ้าอีกแก
นี่อัดคลิปแล้วเนี่ย
จ้าดีจ้า ดีจ้า
ลุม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 
ไล่ฟันเลย
ไม่ได้ดีจ้าอะไรแบบนั้นหรอก
ดีจ้ากี่คลิปแล้วเนี่ย
นั่นเลยดิ
พูดแหละ
นี่อัดใหม่อีกเหรอ
พังไปเท่าไหร่แล้ว ล้มมากี่ครั้ง
เอาอันนี้แหละของจริงแหละ อันที่ผ่านๆมาผมอัดเล่นๆ ขำๆ อันนี้อัดจริงแล้ว
อ้าวโอ้โหอุตส่าห์หนี Sprite น่าจะลงนะ
ก็เราก็หนีต่อไปดิ
<laughs> หนีส
โอ้เขาไม่ได้
เขาไม่อยู่ให้หนีเลย
งั้นเราเขาเข้ามาแล้วเนี่ยหนี
เออเอามันมา
เอามา
ไปแล้ว <laughs> หนีเลยเร็ว รีบหนีเลย
โอ้ขอขอขอ
มันลงมาหนีอะไร เขาอยู่คนละคนละฟากฝั่งกับเราเลย
โหหนี
เออกว่าเขาจะมาได้มันนานนะเว้ย
ต้องหนี มันต้องหนี หนีไปเลย โห เชื่อผมดิ เขาอุตส่าห์มาให้หนีแล้วเราก็หนีดิ
ไม่เอา กูอยู่ไหนไม่รู้
เออ D U
ขอให้คนโชคดี
ขอให้คุณโชคดีครับ
เดี๋ยว U
โชเฟกคองเหอะ
T P เดี๋ยวเราจะหนีหรือไม่ ฮะ หนีเปล่า จะได้อัดคลิปหนี หนีสไปนะเว้ย
พี่ทำไมเราจะอยู่ที่นี่กัน ไก่
กูรักขอให้คุณโชคดี ดีไม่เขียนเกย์
อ้า กุหลัก กุหลักเก โอ้ย ตอนเรา เราจะอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอเนี่ย
ไอ้หนีเหอะหนีเหอะหนีมัน
เออหนีเหอะ
ไหน
เป็นแบบ
ไอแบนหนีเหอะแบน
ที่ไม่ได้โอโทเฟสโปรเทค
หนีเหอะ
ไม่ต้องหนี ไม่ต้องทีพีด้วยทีพีมาหนีไม่ทันแน่จริง
เออ หนีดีกว่า เชื่อดิ หนีเปล่า เดี๋ยวผมไป
เอา
เดี๋ยวผมไปไกลๆ เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมทีพี มันมาหาผมแล้วผมมาหา
ไปเถอะไปเถอะ
ทีพี
ไปเถอะทุบเตียงทุบเตียงไปเถอะไปเถอะเชื่อเราไปเถอะแบน
เออไปเหอะวะ หนี หนีหนี
ไป
แบน
หนี
เก็บของไม่ไหวนะ
แบนเออว่ะเก็บของไม่ไหวอีก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยขนของ
ของไม่จำเป็นอย่าไปไปเอาพวกหินไป ไม่พวกไม้จำเป็นดินดินแล้วเอาไปได้ อาหารนี่จำเป็นสุดแล้ว
เออ เอาไป
ไม้ด้วย
จบ ไม่มีอะไรจำเป็นแล้วเนี่ย
เออ
ไป
ไปทิ้งกล่องนี่แหละไว้อย่างเงี้ย
จังเกิลวูด
เดี๋ยวเขาเห็นร่องรอยอีกอะ
เออ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวผม เฮ้ย ไม่ต้องทิ้งไว้ โอ้โห เราจะไปทางไหนกันนะ
เอาของไปหมดแล้วเหรอ
ของให้หมดแล้ว
ไม่เอาเอาเก็บดีกว่าเดี๋ยวเขาเห็นร่องรอยเอ้ยเขาเห็นตัดไม้เยอะอย่างงี้เขาก็รู้แล้วเนี่ย
เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผม ที พี มา
เขาตามมาถูกทางหรือเปล่า
แอป ไปเถอะไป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 เดินทางต่อ
ใครแม่งเกรียนโดของวะ
ไม่รู้เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ไป
อ่าเองพอเหอะอย่าเล่นดาบฟันกันตาย
ขายเอง
ไปเร็ว
ไป เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ที พี ไปหาพวกคุณเอง
ขอเก็บไม้ขาว
ผมไปกันก่อนเลย
แดนตามมาดิ
<coughs> ไม้ขาวกับไม้เทาเอ้ยโอ้โห ปู่เป็นสักขีพยานเกินไปแล้ว
เฮ้ยอย่า อย่าพึ่ง ผมขอปลูกต้นไม้ก่อนผม
เดี๋ยวมันก็รู้
ผมรักโลกอ่ะ ไปกันก่อนเลย
โอ้เซฟ
ผมมันไม่ตามมาขนาดนั้นหรอก เชื่อดิ
แล้วเราจะเชื่อใจคุณได้ไง
เดี๋ยวผม ที พี มาไงให้ให้มันให้มันหนีได้สนุกสนุกโอ้โห
<laughs> เอาเอาเอางั้นนะ
เออแล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวผม
แบนแล้ว เอ้ยบอกให้ทีพีก็บอกเลยนะหนีไปไกลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทีพีมันมาแล้ว
เออ
งั้นอย่าไปโปะเป็น
แล้วผมว่า
คุณ
สักขีพยานขนาดนี้ดิ
ทีพีไปหายแบนอะไรอย่างงี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวขอให้ตั้งหลักก่อนแบนเร็ว
เดี๋ยวตรงไปทางนี้เลยนะ
แบน
อะไร
เร็วเร็วเร็วเราหนีไปก่อน เร็วเร็วเร็วแบนนำเร็ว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  อย่าเพิ่งทีพีนะรอบอกรอเรากับแบนบอกให้ทีพีแล้วค่อยทีพี
รู้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
ไกลกว่านี้อีกเอาเอาไกลๆสุดๆเลย
ตามอยู่ปะเนี่ย
ยังยังยัง เอาแบนอ่ะ
เราวิ่งอยู่เนี่ย
เอาโอ้แบนวิ่งไม่รอเลย
ทีพียัง
บอกถึงได้ถามไงว่าตามอยู่
ยังยังยัง ขอไกลกว่านี้อีก ขอให้เป็นทะเลทรายแต่นะ
ทีพี ทีพีมาแล้วทีพีมาแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ไม่ทันแล้วครับ ทีพีมาแล้ว
โอเค
ผมไปแล้ววิ่ง สุดชีวิต วิ่งเร็ว ตรงไป ตรงไปเร็ว ตรงไป
ไม่
ผมบอกทางเขาไปแล้วนะ เขาจะตามทางมา เรารีบวิ่งดีกว่าเลย
ไม่ อะไรช่วยด้วย
วิ่งเร็ว
ไม่น้ำ
สุดชีวิต
บอกเขามาทางไหนอ่ะ
ไปเลยไปเลย
งั้นเรานั่งเรือไปได้ปะ
ไม่ไม่
นั่งเรือหนีเฮอแบน
ตรงไปตรงต่อไป
ทำเรือเร็ว
ตรงต่อไปดีกว่าไหม
เรามีเรืออยู่ เรามีเรือ
ทำเรือเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวตามเราไปแล้วกันไอ้เรือหายเร็วเร็ว
โอ้โห ให้ผม
ว่าเราไม่มีอ่ะ
ทิ้งผมไว้เนี่ยนะ
เอาเอาไปเอาไป
ทิ้งผมสองคนไว้เนี่ยนะ
ไม่เป็นไรเราทำเรือไปกันเองก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปตามทุบเรือมันแก้แค้น
เฮ้ยนี่นี่เรามีเรือให้อย่าเพิ่งนี่นี่เดี๋ยวเอาไปให้
อะบัวไป
เอ้ย อ่ะแบนอ่ะเรือสองอัน อ่ะ เนี่ยให้ไปแล้วอ่ะ
สงสัยเขาไม่เห็นสัญลักษณ์ที่ผม
เฮ้ย แบนให้ไปแล้วเอาหมูเอาหมู
อ่าอ่ามา
อ่ะ
มา
เอางั้นงั้นขอ
งั้นวาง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 เราจะนั่งไหน
ตาม ที
ไม่เป็นไรเรามี
ไป
ทำที
ตามต้นไม้ไป
โอ้ยชนเกือบชน กูไม่เห็น
ตามต้นไม้ไปดิโห ไปแล้ว สู่ความเวิ้งว้างกันไกลโพ้น
สู่ความเวิ้งว้างไม่ต้องนะ
สู่ความมึงว่าอันไกลโพ้นขอให้คนโชคดี
เฮ้ยใครจะแรงกว่ากัน โอ้โห
ไอ้เหมือนมันจะเห็นแล้วว่าเนี่ยทำอะไรอ่ะ
นั่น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  ผมปลูกต้นไม้บอกทางเอาไว้ตามทางที่เราที่เขาจะเดินมาแล้ว เขาคงตามเรามาภายในไม่ช้านี้นะ
กรรม มันหันหลังไม่ได้ดิถ้าเกิดหันหลังเอ้ยไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็น
หันหลัง
second person เถอะ
เออเนี่ยหันหลังอยู่เนี่ยแต่ไม่เห็นทางข้างหน้าว่ะ
แต่ข้างหลังก็ไม่มีใครว่ะมันสุดสายตาไปเลย
กด กดเอฟไฟ ดิ เอฟ ไฟ อ่ะ
เราเปิดเราเปิดฟ้าแล้วนะไม่เห็นใคร
โห
ไม่มีใครแล้วไปเถอะ
ผมเปิด normal เนี่ย
ไกลๆเลย
ถ้ามันไม่เจอเกาะมันก็วิ่งทั้งวันแน่ๆเลยครับ
คงเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วว่ากินนาทีเซิร์ฟแน่เลยเนี่ยยิ่งวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วว่าตะวันตกเนี่ย
เออ เออไปทางทิศตะวันตกเนี่ยแหละ
ตอนนี้แบตเตอรี่ครับ คุณ คุณแบนมีอยู่สามขีด
ด้วย
สี่ขีด สี่ขีดเอง
คุณคิมารีอีกสี่ขีด แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วเร็ว
ทุย
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ยังยังไม่เจอเกาะเลยอะจนถึงทุกจะจะถึงพระจะถึงพระอาทิตย์อยู่แล้วเนี่ย
สงสัยแม่งบินบินออกนอกโลกไปแน่เลย
เราเราเจอแต่หมึกว่ะ
จะถึงพระอาทิตย์อยู่เนี่ย
แล้วเราจะชะลอทำไมวะเนี่ย
จะถึงพระอาทิตย์ได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าเลยไปจนฟาแลนด์อะ
วันนี้วันเกิดเพื่อนครับ ก็ happy birthday ครับ ส่งคลิปนี้ให้เป็นของขวัญวันเอ้า
เอาออก
อ้าวเว้ย
เขาบอกว่าเขาเขาไม่เล่นแล้วครับ
ออกเลย
เซิร์ฟเกียนอะไรของเขาไม่รู้ โถบอกให้ตามต้นไม้มา อ่านไม่อ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเองอ่ะ โห
แล้วคุณไปเกณฑ์เขาไปขนาดไหน
ฟาโร่เลย
เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม เฮ้ยทำไมคุณแบนคุณขับขับขับเรือช้าอ่ะโห
เออเต่าจุงเลย
ผมเร่งความเร็วสุดๆเลยเนี่ยยังตามไม่ทันเลยเนี่ย
นี่ดูดิเราที่หนึ่ง
อย่าให้ผมมีธนูแล้วผมสอยเลย
ผมจะพูด
ไม่ถึงหรอก
มันจะแข่งกันยังไงวะ ความเร็วแม่งก็เท่าเดิม
ใช่
โอ้
แข่งด้วยการดิฟเรือเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะมันยังจะจะค่ำอยู่แล้วยังไม่เจอของ
ดิฟว่ะ ผมแม่ง เออว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเรามีอะไรคิดดีๆออกแล้วประตูเป็นถังออกซิเจนเนี่ยเราไปอยู่ใต้น้ำกันเถอะ
นะ
อุ้ย
เรามีประตูอันหนึ่งพอดีเลย
หาแบรนด์ไม่เจอแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ
แบนอยู่ข้างหลังอะเออว่ะแบนหายเอ้ยชะลอกันชะลอกัน
ชะลอก่อนชะลอ
เราตามไปเนี่ย
เอ้ยอย่าชนเราอย่าโทนเรา
เบรกเบรก
เฮ้ยอย่าอย่าเอ้ยใกล้ชนแล้ว
จอดรอ
จอดรอจอดรอ ไปต่อเลยไหม
เหมือนแบนจะชน
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไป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 ต่อไปต่อ
ไป
ก่อน
ใครมา แล้ว Sprite ไปแล้วนี่อุปสรรคแล้วอ่ะ
<laughs> อุปสรรคคือหาเกาะไม่เจอแค่นั้นน่ะ
แล้วทำไมเราเห็นแบนล่องหนได้วะ
เดี๋ยวก่อนเรา ทำไมเราเห็นคุณริวล่องหนได้วะ
ผมเห็น
เราเห็นแต่ตัวเห็นแต่เรือแบนอ่ะ
ดี
เราไม่เห็นแต่เรือคุณริว
ดีนะผมเห็นทุกคน
อุ้ยจะชนจะชนเกือบไป
โหหายอะค่ำแล้วยังหาหาเกาะไม่เจอเลย
จะเที่ยงคืนแล้วนะครับณขณะนี้ขณะนี้เวลาสามทุ่ม หรือเปล่า
อย่าไปหยอกครับขับจนกว่าจะเจอเกาะดีขอเวลา
เดาเดา
เออ
แค่เจอเกาะ
ผมขอเวลาสิบ
อย่าไปหยองแต่เราเราสงสารคนเปิดเซิร์ฟมาดิยิ่งไปไกลๆมันยิ่งอันนี้เยอะ
ไม่เป็นไร ไปเลย
ไปดูดิเจอแต่น้ำทะเลเนี่ยใส่อยู่กลางมหาสมุทรแล้วมั้งเนี่ย
กด เอฟ สาม ดูดิอยู่ไหน Ocean Ocean หนึ่งเดียว
ไหนวะ
นี่เรามาถึง X เท่าไหร่แล้วเนี่ย
Minecraft สี่จุด
ติดลบได้นะ X ติดลบ
เออ
โอ้เชียนจริงด้วย
เออบอกแล้ว
Ocean คืออะไร ocean เราอยู่ที่ ocean เหรอเนี่ย
มหาสมุทรไงมหาสมุทร
มีมีอะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือนจะเจอเกาะแต่มันก็มัน
มันจะเจอ
ไม่เสร็จ
เฮ้ย
แล้วเนี่ย ผมเห็นละ
ไหน
นู่นน่ะ ตรงไปเรื่อย
<coughs> ไหนว่าแมปไม่เจอทะเลเด็ก
เกมนี้มี
สุดขอบโลกเลยป่ะ
เกมนี้เนี่ยข้อมูลมันเยอะขนาดนั้นเลย
จะบอกว่าผมว่าเราต้องอยู่ใต้น้ำ
เออเฮ้ยเกือบชนเกือบชนโอ้โห
เฮ้ยเราเฮ้ย
อะไร
ทำไมเราชนนะ
เฮ้ยแบนอย่าชนแบน
คุณ คุณ Sprite คอมค้างครับเขาบอก อุ้ย กดผิด
เลยออกใช่ไหม
กดถ่ายรูปเฉย
ผมว่าเขาโดนเกลียนมากเกินไป
บอกให้ตาม ตามต้นไม้มาเขาไม่ยอมตามต้นไม้มา
มาก ยังไงเขาก็ตามไม่ทันเหรอครับดูเรือเราขับดิ
บอกตามต้นไม้ ขับกันเร็วๆไม่ได้เนี่ยชะลอหน่อยก็ได้วะ
เลยดิ
ตามทันเรือเขาเปลี่ยนเกมโหมด
เนี่ยประหยัด
ทีพี
แบนแบตเราเหลือสามขีดแล้วอ่ะ
แบตเราเหลือสามเท่ากัน
<laughs>
เอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน
ผมเหลือห้าครับ
อ้ายชนทำไม
เออ เดี๋ยวผมสามเพราะว่า สามทุ่มสิบค่อยเลิกไม่ได้เหรอ
เออสามทุ่มสิบเลิกพร้อมกันเลย แบนไม่เลิกหรอกแบนเที่ยงคืนก็มา
เฮ้ย
เอาก่อนเล่นกันถึงตีสองอะครับ
เฮ้ย เอาแล้ว
ถึงตีหลี
ไม้
นี่ทำไมเรือเราช้าลงวะ
เฮ้ยนี่นี่มันเที่ยงคืนจะเที่ยงคืนแล้วนะ ยังหาอะไรไม่เจออีกอะ
มันเป็นการล่องเรือที่นานที่สุดเท่าที่เคยล่องมาเลย
มันห้าทุ่มแล้ว
เออ
วังเออเที่ยงคืนแล้ว
ล่องเรือโคตรนานเลย
ตีหนึ่งตีหลีแล้ว
ยังอยู่โอเชียนเหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหน
เอ้ยไปเรื่อยๆจะเจอฟาแลนด์ไหม
เราสร้างเกาะเองไม่ได้อะนะฮะ
เออนี่ดินไม่พอ
เออว่ะเฮ้ยเรามีเรามีเรามีเอาไม้มาก็ได้เออเอาไม้ก็ได้
มีไม้อะเอาไหม เอาไหม
เกาะไม้
<laughs>
เฮ้ยเท่นะเว้ย
ไม่ดีกว่าไปขุดดินจากใต้ดินมาสร้างเกาะบนบกดีกว่า
เอ้ยหา ใช่ หาพื้นที่ที่แบบว่าสูงๆหน่อยอะที่แบบเกือบจะเป็นเกาะแล้ว
เออเอาเอาประตูไปถังออกซิเจนขุดดินมาสร้างเกาะดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเราจัดการให้เองเรื่องนี้
ตกลงนะ ตรงนี้เลยปะ
ตรงไหน
ท่อสมอเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่แบบพื้นที่ที่แบบใกล้ๆจะเป็น พื้นแผ่นดินละ
ทำไงดีเนี่ย
มันมันลึกจังเลย
ไม่อยู่ตรงนี้เลยดีกว่าไปอีกก็คงไม่เจออะไรแล้วว่า
มันมันไกลนะมันลึกนะ
ก็ลองไปเออ หาที่มัน เอ้า แตกเลยเรือ
น่าเจอแล้วน่ะน่ะเราเจอแล้วตอนนั้นอะ
อะไรวะพอจะปักสมอเจอพื้นเจอแผ่นดินเฉย เอาเฮ้ยทำไมเราจม
ไม่ใช่มัน เจอพื้นที่ตื้นๆแล้ว
<laughs> คุณแวน
เออเนี่ยเนี่ยตื้นๆ
เฮ้ย ไปไหนหมดแล้ว เจอละ เจอละ
เราทุบเรือเราทิ้งแล้วนะ เราวางถังออกซิเจนแล้วนะ เอ้ยข่าวร้ายว่ะเราไม่มีเนี่ย
เฮ้ยเราว่ายน้ำไม่ไหวเอาเรือมาให้เรา
แล้ว
ไม่มี
หน่อย
เดี๋ยวผมทีพีให้ผมทีพีให้ฝืนว่ายไปก่อน
อยู่ไหนเนี่ย เห็นเราปะเนี่ย เฮ้ยที่พี่มาหาเราดิ
เจอละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราวางวางดินก่อนแล้วกัน
โอ้ทุบเรือเรา
โอเค
มันก็นี่แหละครับ
นี่ได้พื้นที่แล้ว
ไป สร้างเกาะครับสร้างเกาะ
ไปทีพีให้หน่อย
เดี๋ยวดิเราเอาจะเอาไม้จากไหนอะในเมื่อเกาะนี้มันวี่อะไรเลยเนี่ย
เป็นไรเรามีอยู่กับตัว
เฮ้ยเราเราปลูกต้นไม้ได้นี่
นี่เรามีต้นพันธุ์เว้ย มีทั้งไม้ดำไม้ขาวไม้ธรรมดาเลย
เออแล้ว อย่างเงี้ยแหละ
มาคุณแบน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวดินค่อยหาอะไรน้ำมาได้
เดี๋ยวก่อนจะถมอย่างนี้เลยครับ
อืม เหมือนเป็นเรือมากกว่า
พี่เอาเกาะเอาเกาะดินดิ
เอ้ยเกาะดินดีไม่พอไม้ดีกว่า
ไม่ไม่ต้องพอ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 หยุดแค่นี้หยุดแค่นี้อย่าสร้างเปลืองเปลืองไม้เปลืองไม้เปลืองไม้
ไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็ดิน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอบนี้ก่อนขอบนี้ขอบนี้เสร็จเราไม่ทำละ
เดี๋ยวค่อยทุบไม้ทิ้งเอาเอาดินถมแทนที่หลัง
แล้วจะเอาดินที่ไหนอะ ดินก็ไม่มี
เดี๋ยวเรา
ใต้ดินไง
เรามีเดี๋ยวเราไปขุดเองเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีถังออกซิเจนอยู่ออกซิเจนอยู่
ขุดที่ไหนวะ ถังออกซิเจนที่ไหน
อย่าเพิ่งทุบดิตอนเนี้ย ประตูไง
ประตู
เออประตูชั้นเลิศจากแอฟริกา
ไหนวะ
เดี๋ยวมันอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ ประตูชั้นเลิศ โอเค ผมก็มีนะประตู
เราลงเราลงไปด้วย
เอาเฮ้ยประตูหาย วางเอง
เดี๋ยวลงไปช่วยได้เลยกัน
ผมลงไปช่วยด้วยดีไหม
แต่มันมืดอะ
ให้ผมสังเกตการณ์จากข้างบนใช่ไหม
สังเกตว่าเอ้ยเมื่อไหร่สไปจะมาเนี่ย <laughs> จ้างให้ตายเขาหาเราไม่เจอ
มืดว่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณหลุดออกจากเกาะสามคนนี้ ไม่มีใครให้ทีพีเลย
เฮ้ยนอน save ก่อนดีกว่านอน save นอน save นอน
นอนนอน
save นอน save ตอนนี้แหละแบนนอน save
ผมต้องใช้ไฟกระพริบด้วยเนี่ย
ผมนอน
เอ้ยลืมเก็บของว่ะลืมเก็บของ ทุบดินไว้ไม่ได้เก็บเลย
หันตีนหันตีนหันตีนให้คุณ คุณฮิบาริ
ไม่
ขึ้นจากน้ำไม่ได้ติดเตียง
เฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดอ้าโอ้รอด
ที่เตียงผมหายอ่ะ
อ้าว แบนวางที่วางไฟเลยแบน
เฮ้ย เดินสะดุด
ตกน้ำแล้ว
น้ำ
ไม่วางตรงกลางอะ
นี่มันเหมือนเป็นเรือเลยอะเรือเรือ มาทำเป็นเรือ
ไททานิก
นี่เรียบร้อย
เออไททานิกฉบับย่อ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยหลบ
เราจะทำไททานิกก็
พวกคุณมีดินกันหรือยังเนี่ย
ไม่ต้องผมคิดอะไรดีๆออก
เรือใบ
อย่าเลยเอาดินเอาดินมาทำพื้น
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยตกน้ำ
ดีกว่า
เอาดินมาทำพื้นมีสาระกว่า
แบนไว้ฆ่าตัวตายใช่ปะ
นี่เรียบร้อยสี่มุมครับ
อุ้ยอ้วอ้ว
สไปมา
ไป
เต้นครับเต้นเต้น
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าตาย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 สไปจ้างให้ตายก็หาไม่เจอ
ใช่ เช้าแล้วนี่หว่า
เออเราเรา save แล้วไม่เอ้ยนอนได้อยู่นะรีบนอนก่อนเร็ว นอนเตียงใครก็ได้นอนครั้งหนึ่งมันก็ save ให้เลยเอาแบร์มานอนเตียงเราก็ได้มา
เป็นไรเราทำเตียงได้เราเผลอไปฆ่าแกะตอนนั้นเยอะเลย
เอ้ยมันไม่ทันนะเว้ยรีบ save ก่อน
อะไรได้แล้ว
เนี่ยนอนได้อยู่เอานอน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  BlueHawk นอนยังอะคุณ BlueHawk
แต่ Sprite มันมาดิ
เฮ้ยมาได้ไงอะ <laughs> ตกใจเลย
เอ้ย
โอ้ดูดิมัน
เอ้าใครมาถึงมาฆ่าเลยอะ
เอา เอา
ฆ่าสด
เป็น
ฆาตกร
ฆ่าสดเลยอะ ฆ่าสด
แฟนนึงนี่
โอ้แล้วก็ไปเก็บของเขาอีก
<laughs> โคตรเกรียนเลย
ไม่หาดินเงิน
เค็ม แปลว่าอะไรวะแพน
กาม
กรรม
กรรม อ้าวอ้าวมันเขียนงั้นน่ะ
ไอเทมไปหมดเลย
ไอ้เราเอาเขามาเขามีดินเยอะเขาบอก
นี่เองก็อยู่ข้างๆแน่เลย
ใครใครถือหีบเอาไว้เนี่ย
เรา มีหีบ
วางเลยจะเก็บของแล้วแล้วโดนของเข้ามาให้หมด
สองอัน เฮ้ยมันมีเฮ้ยอยู่ดีๆมี
เก็บเก็บไปก่อน
อุ๊ย อ่ะกล่อง
เก็บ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 
สมายสลามเออสลามบอลเนาะ มีหลายกล่องด้วยกัน
กูมีเต็มเลยดู
มีอะไรก็เก็บเก็บไปก่อนเถอะ
ไปเถอะช่วยกันขุดดินก่อนเถอะมันสำคัญสิ่งนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอไอ item เขาไปงมมาหมดยัง
ฮะ งงมาหมดแล้ว
หมดแล้ว เราไปงมได้มาอันหนึ่ง มันคือแยงมุม
ช่วยช่วยกันคราฟประตูกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนไปไปงมขึ้นมาหมดยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตียงกูเตียงกู
เราไปงมได้มาบ้างนิดหน่อย
เออทำไมไม่
เฮ้ยคราฟประตูให้หน่อยดิ
ทำไมไม่ปิด พี วี พี
ผมมาช่วยขุดไง
เจอใครก็ไม่รู้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าผมฟันไปสองทีเดทเลย
งงเลยใครใครมันลอยจากฟ้ามาวะ
อืมเป็นทักษะผมไงเจอใครฟันอย่างเดียวเลย
ลงไปดำน้
เฮ้ยแต่เขามีของมีค่าเขามีเหล็กด้วย
ลากเขามาได้ปะ เนี่ยลากแล้วเขาไม่รับอะ
ำขุดครับ
มันต้องสร้างกลุ่มใหม่อ่ะ
ขุดเอาดิน เอาดินมาให้หมด
เอาไง เฮ้ย
เรากำลังเดินหา item Sprite อยู่เนี่ย ไม่น่าไม่น่าจะมีแล้วแหละเราว่า <coughs> พอละเออขึ้นมา
แบนนี่มันแจ็คเดอะริปเปอร์แน่เลย
บายไปยัง บาย
โหเขามีเหล็กเยอะด้วย